สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้นะคะรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .สอง นะคะ เราก็มาอยู่ที่บทสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือบทที่ สิบเอ็ด แผนภูมิรูปภาพค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหัวข้อแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ นักเรียน เวลาที่นักเรียนจะทำแผนภูมิรูปภาพนะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องสังเกตก่อนว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไร ในข้อนี้นะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนนักเรียนชั้น ป .สองทับหนึ่ง ที่เล่นกีฬาชนิดต่างๆ อันดับที่สองนะคะ จะต้องสังเกตข้อกำหนดที่โจทย์ให้มาค่ะ ในข้อนี้กำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีนักเรียนเล่นกีฬาฟุตบอลกี่คน เราไปดูที่ช่องกีฬาฟุตบอลเลยค่ะ นักเรียนช่วยครูนับหน่อยได้ไหมคะว่ามีรูปวงกลมทั้งหมดกี่รูป ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมดเก้ารูป แต่นักเรียนจะนำเก้ามาตอบเลยไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องนำจำนวนรูปที่เรานับได้ คูณกับ ข้อกำหนดที่เขากำหนดให้เรามา ในข้อนี้นะคะ เราต้องนำเก้ามาคูณกับสอง เท่ากับสิบแปด แล้วจึงนำสิบแปดไปตอบค่ะ ดังนั้นข้อที่หนึ่ง มีนักเรียนเล่นกีฬาฟุตบอลจำนวนสิบแปดคนค่ะ ข้อที่สองนะคะ มีนักเรียนเล่นกีฬาแบดมินตันกี่คน เรามาดูที่ช่องแบดมินตันเลยค่ะ นักเรียนช่วยครูนับหน่อยได้ไหมคะว่ามีรูปภาพทั้งหมดกี่รูป เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดห้ารูป แต่เราอย่าเพิ่งนำห้าไปตอบนะคะ เรานำห้ามาคูณกับสองก่อน ได้เท่ากับสิบ ดังนั้นข้อที่สอง มีนักเรียนเล่นกีฬาแบดมินตันจำนวนสิบคนค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียน เรามาเริ่มข้อที่สามกันเลยค่ะ นักเรียนเล่นกีฬาชนิดใดน้อยที่สุดจำนวนกี่คน นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่า กีฬาชนิดไหนที่คนเล่นน้อยที่สุด เก่งมากค่ะ ปิงปองนะคะ เป็นกีฬาที่เล่นน้อยที่สุด มีทั้งหมดกี่รูปคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสี่รูป เรานำสี่มาคูณกับสอง ได้เท่ากับแปดค่ะ ดังนั้นข้อที่สาม นักเรียนเล่นกีฬาปิงปองน้อยที่สุดจำนวนแปดคนค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนเล่นกีฬาชนิดใดมากที่สุด จำนวนกี่คน นักเรียนช่วยครูดูหน่อยค่ะว่ากีฬาชนิดไหนที่คนเล่นมากที่สุด เก่งมากค่ะ กีฬาว่ายน้ำนะคะ มีจำนวนรูปมากที่สุดเลยใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่รูปคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด สิบ รูป แต่นักเรียนอย่าเพิ่งรีบนำสิบมาตอบนะคะ นักเรียนจะต้องนำสิบมาคูณกับสองก่อน ได้เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นข้อที่สี่ นักเรียนเล่นกีฬาว่ายน้ำมากที่สุดจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ข้อที่ห้านะคะ นักเรียนเล่นกีฬาชนิดใดมากเป็นอันดับที่สาม จำนวนกี่คน เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยเลยค่ะ มากที่สุดคือกีฬาอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กีฬาว่ายน้ำมากที่สุด รองลงมาอันดับที่สองคือกีฬาอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือกีฬาฟุตบอล อันดับที่สามคือกีฬาอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คือกีฬาวิ่งนี่เอง เราได้คำตอบหรือยังคะว่ากีฬาที่นักเรียนเล่นมากที่สุดเป็นอันดับที่สามก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือกีฬาวิ่ง อันดับที่สี่ก็คือแบดมินตัน และอันดับที่ห้าก็คือปิงปอง ทีนี้เรามาดูสิว่ากีฬาวิ่งมีนักเรียนเล่นจำนวนกี่คน นักเรียนนับให้ครูหน่อยค่ะว่ามีรูปทั้งหมดกี่รูป ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดรูป เรานำเจ็ด เจ็ดมาตอบได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องนำเจ็ดมาคูณกับสองก่อน ได้เท่ากับสิบสี่ ดังนั้นข้อที่ห้า ตอบนักเรียนเล่นกีฬาวิ่งมากเป็นอันดับที่สาม จำนวนสิบสี่คนค่ะ และข้อที่หก เรียงลำดับชนิดกีฬาตามจำนวนนักเรียนที่เล่นจากมากไปน้อย เราเรียงไว้แล้วใช่ไหมคะ อันดับที่หนึ่งคือว่ายน้ำ อันดับที่สองคือฟุตบอล อันดับที่สามคือวิ่ง อันดับที่สี่คือแบดมินตัน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ห้านะคะ ก็คือปิงปองค่ะ ข้อถัดไปนะคะ นักเรียน ตอบครูได้ไหมคะว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรคะ เก่งมากค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนเหรียญทองที่นักกีฬาแต่ละสีได้จากการแข่งขันค่ะ แล้วข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพนี้คืออะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ ข้อกำหนดนะคะก็คือให้หนึ่งรูปแทนจำนวนเหรียญทองสองเหรียญค่ะ เรามาดูที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักกีฬาสีอะไรได้เหรียญเหรียญทองน้อยกว่าสิบเหรียญ เราจะตอบได้นะคะ เราต้องมาหาจำนวนเหรียญของแต่ละสีก่อนใช่ไหมคะ เรามาดูที่สีฟ้ากันเลยค่ะ มีรูปภาพทั้งหมดห้ารูป เรานำห้ามาคูณกับสองได้เท่ากับสิบ สีแดงนะคะ มีทั้งหมดสี่รูป เรานำสี่มาคูณกับสองได้เท่ากับแปด ได้แปดเหรียญนะคะ สีแดง ถัดไปสีเหลือง มีทั้งหมดหกรูป เรานำหกมาคูณกับสองได้เท่ากับสิบสอง สีเหลืองได้สิบสองเหรียญค่ะ เรามาดูที่สีเขียวกันบ้างนะคะ มีทั้งหมดห้ารูป เรานำห้ามาคูณกับสองได้เท่ากับสิบ สีชมพูนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดรูป เรานำเจ็ดมาคูณกับสองได้เท่ากับสิบสี่ค่ะ ทีนี้นักเรียนตอบครูได้หรือยังคะว่านักกีฬาสีอะไรได้เหรียญทองน้อยกว่าสิบเหรียญ เก่งมากค่ะ นักกีฬาสีแดงนั่นเอง ข้อที่สองนะคะ นักกีฬาสีอะไรได้เหรียญทองมากที่สุดและได้กี่เหรียญคะ นักเรียนตอบได้ค่ะได้ไหมคะว่านักกีฬาสีอะไร ใช่แล้วค่ะ สีชมพูได้มากที่สุด จำนวนกี่เหรียญคะ เราหาไว้แล้ว เก่งมากค่ะ สิบสี่เหรียญ ข้อที่สามนะคะ นักรี-นักกีฬาสีเขียวได้เหรียญทองน้อยกว่านักกีฬาสีชมพูกี่เหรียญคะ เรามาดูที่สีเขียวก่อนนะคะ นักกีฬาสีเขียวได้สิบเหรียญ นักกีฬาสีชมพูได้สิบสี่เหรียญ เวลาที่เราหาผลต่างมากกว่าน้อยกว่านะคะ เราจะต้องนำมาลบกันค่ะ นักเรียนนำสิบสี่ลบสิบได้เท่ากับสี่ ดังนั้นตอบสี่เหรียญค่ะ จบไปแล้วนะคะกับบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ